สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ เหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำรถดีๆนะครับ เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะครับ มานำเสนอนะ ตัวนี้นะครับจะเป็น Toyota นะครับ Sienta นะครับ 1.5 G นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ปี 2019 นะครับ ลูกค้าราคา 579,000 บาทนะครับ ลูกค้าดูด้านหน้านะสวยมากนะครับ หน้าตาน่ารักนะครับ ประตูไฟฟ้านะครับนี่ แต่ตัวนี้จะเป็นป้ายปัตตานีนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้อยู่แล้ว ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ <coughs> ด้านหน้าดูกระจังหน้าโฉมครับใหม่ๆเลยนะครับ สีนะครับ สีเลี่ยมมากนะครับได้แบบมาแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอก <coughs> ได้ครบนะครับ ลูกค้า และเป็นอีกหนึ่งคันนะรุ่นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เราขายดีนะครับ ตัวเนี้ยมากี่คันแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวดูระบบไฟฟ้านะครับประตูปุ๊บแน่ ตัวนี้อ๋อตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นไฟ ยังไม่ใช่เป็นไฟฟ้านะครับ ลูกค้า นะ ตัวนี้จะเป็นตัว G นะครับ <coughs> นะครับเดี๋ยวลองดูทางด้านภายในรถนะ นี่นะครับไฟ ระบบกระจกและไฟฟ้านะครับ ประตู on off power อ๋อจะเป็นไฟฟ้าข้างซ้ายนะครับ ลูกค้า นี่นะครับ <coughs> เปิดไฟฟ้าแล้ว จะเป็นไฟฟ้าข้างเดียวนะครับ ตัว G เดี๋ยวเราลองปิดโค้ดปุ๊บ ประตูปิดแล้ว สวยนะครับ ลูกค้าตัวนี้นะ เดี๋ยวลองดูเลขไมล์กันนะครับ นี่ลูกค้าเลขไมล์50,111 กิโลนะครับ ไมล์50,000เองนะครับ ลูกค้าไมล์น้อยๆเลยนะครับ ลูกค้าดูภายในสวยมากนะครับ แล้วดู ที่นั่งกว้างขวาง นะครับ ข้างหลังก็จะใส่เบาะเพิ่มก็ได้นะครับ หรือว่าจะไว้เก็บของก็ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นแอร์ราวนะครับแอร์ราวหลังด้วย สวยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเบอร์ผมได้เลยนะครับ เซลนุนะครับ 0895154102 นะครับ <coughs> หรือกดที่ลิงก์ ID Line ได้เลยนะครับ มันจะเข้ามาไลน์ผมส่วนตัวได้เลยนะครับ เข้ามาคุยเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ดูล้อนะตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กมาแล้วนะครับนี่ เฟี้ยว ไฟทงไฟท้ายน่ารักนะครับ ตะมุตะมิ ครับ แต่ลูกค้า จะไม่รู้ว่ามันเป็นไฟฟ้านะครับ เวลาเราดึงแค่นี้ปุ๊บนี่จะเปิดไฟฟ้าเลย นะครับ เวลาปิด นะครับ เวลาปิดก็แบบนี้ตึ๊กก็ปิดเลย นะครับ นี่นะครับ สวยๆนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับหล่อๆเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาเบอร์ผมได้เลยนะคะหรือกดที่ไลน์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่ะย้ำอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็น TOYOTA SIENTA นะครับ 1.5G เกียร์ออโต้นะครับ ราคา 579,000 บาทนะครับ เป็นตัวปี 2019 นะครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้ารีบมาจับจองกันนะครับ สวัสดีครับ